อุ๊ย พี่โอบกับเลดี้ปรางออกงานคู่ใช้คำว่าแฟนรึยังไปฟังกัน ควงคู่ออกงานโชว์ความหวานครั้งแรกสำหรับคู่ของโอบ โอบนิธิและเลดี้ปราง งานนี้หวานหนักจนโดนแซวกระจาย นักข่าวนั้นแซวว่า กำหนดแต่งวันไหนดีคะ ฮ่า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  อัปเดตความสัมพันธ์กันหน่อยค่ะ โอบ ความสัมพันธ์ก็ยังมีสถานะเหมือนเดิม ยังจริงจังและชัดเจน ยังไม่รีบขนาดนั้น ยังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องเรียนรู้กัน งานยุ่งทั้งคู่ พยายามวิดีโอคอลหากัน เลดี้ปราง จริงๆเจอกัน คุยกัน ตื่นมาคุยกัน มีความสุขแค่นี้ก็พอแล้ว เป็นเรื่องจริงที่ไม่เคยคุยกันว่าสถานะเราคืออะไร มันไม่จำเป็น มีความสุขก็โอเค ไม่ว่าจะสถานะไหน เชื่อว่าแฟนๆใจฟูทุกครั้งที่เห็นอยู่ด้วยกันเลยค่ะ ยังไงก็ขอให้มีข่าวดีเร็วๆนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ